พบกันอีกแล้วนะคะทุกท่านคะวันนี้เราจะพามาชมหน้างานที่อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารกันนะคะในวันนี้ผู้บริหารในส่วนของการก่อสร้างคุณอาร์ม CMO ตรวจหน้างานรายละเอียดกับทางคุณเจ้าบ้านเพิ่มเติม ในส่วนของรายละเอียดเตรียมส่งมอบบ้านนะคะ โดยพื้นที่ฟังก์ชันของตัวบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวม 160 ตารางเมตร มูลค่าการก่อสร้าง 2.98 ล้านบาทนะคะ พร้อมในส่วนโปรโมชั่น built-in ฉากหลังทีวี พร้อมชุดโคมไฟระย้าสุดหรู มูลค่าเทียบเท่าถึง 350,000 บาทเลยนะคะ พร้อมชั้นวางอเนกประสงค์และตู้แขวนเป็นงาน built-in เช่นกันค่ะ ขั้นตอนในปัจจุบันเราติดตั้งงาน built-in ชุดโคมไฟระย้าชุดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับในส่วนของการทาสีจริง เรียบร้อยรอเก็บรายละเอียดงานสีก่อนส่งมอบบ้านค่ะ
Wow.
พร้อมกับติดตั้งงานประตูหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำหนา 1.0 มิล กระจกใสเขียว 5 มิล ไม่มีเหล็กดัด และไม่มีมุ้งลวดนะคะ พร้อมกับงานติดตั้งชุดโคมไฟดาวไลท์ขนาด 1x14 และในโซนนี้เป็นโปรโมชั่นเคาน์เตอร์ก่อคอสลบานซิงค์และตู้แขวนเลือกรับเป็นแบรนด์ของคิชโชนะคะ พร้อม hood และแก๊สฝังให้ด้วย 1 ชุดค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พร้อมยังมีโคมไฟระย้าที่ห้องครัวมูลค่าเทียบเท่า 8,000 บาทรวมหลอดคุ้มมากๆเลยนะคะ พร้อมกับในวันนี้เราตรวจเช็ครายละเอียดและแนะนำวิธีการใช้งานกับคุณเจ้าบ้านเพิ่มเติมนะคะ ในการใช้งานและการดูแลวัสดุค่ะ ตัวบานซิงค์และตู้แขวนของเราเลือกรับเป็นแบรนด์คิโชเป็นลักษณะของไม้สังเคราะห์กันการหดตัวขยายตัวและการปลวกได้ดี ใช้งานระยะยาวไม่มีปัญหาเลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของระบบซิงค์ล้างจาน 2 หลุม ระบบก๊อกอ่างล้างจาน และบ่อดักไขมันครบชุดเรียบร้อยค่ะ ในโซนของห้องครัวเรายังมีตู้ circuit breaker นะคะ เราเลือกใช้เป็นแบรนด์ Schneider นะคะ แบ่งช่อง circuit breaker เรียบร้อยค่ะ และในส่วนภายในห้องน้ำเราเลือกใช้เป็นสุขภัณฑ์จากแบรนด์คอตโต้หรือ American Standard หรือเทียบเท่านะคะ พร้อมในส่วนของชุดสุขภัณฑ์เทียบเท่า 15,000 บาทต่อห้องนะคะ ยังแถมฟรีในส่วนของฉากกั้นอาบน้ำกระจกเทมเปอร์ความหนา 8 มิลมูลค่าเทียบเท่าถึง 80,000 บาทเลยนะคะ พร้อมไฟกิ่งแต่งในห้องน้ำเรียบร้อยค่ะ และมีไฟบริเวณโถงบันได เพิ่มความสว่างให้กับพื้นที่ใต้ชั้นพักบันได พร้อมกับไฟระย้าที่โถงบันไดอีก1จุด มูลค่าสุดคุ้ม 10,000 บาทรวมหลอดนะคะ ชั้น 2 เรามีฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในตัว และห้องนอนใหญ่เรามีพื้นที่ระเบียงส่วนตัว วัสดุราวกันตกเป็นกระจกเทมเปอร์ความหนาที่ 8 มิลค่ะ วันนี้เราเคลียร์พื้นที่เก็บกองวัสดุหน้างาน เตรียมรายละเอียดพร้อมที่จะส่งมอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของภายนอกเราวางระบบท่อสุขาภิบาล เดินระบบน้ำ ระบบไฟ ระบบเดินท่อกำจัดปลวก ตามแนวคานชั้น 1 เรียบร้อยนะคะ ทั้งบริษัทมีสาขาสกลนคร คอยให้บริการสร้างบ้านในพื้นที่เขตนครพนม มุกดาหารและสกลนครนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามผลงานการก่อสร้างแล้วพบกัน สวัสดีค่ะ